ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Free Fire เองนะครับผมมา ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้เปลี่ยนตัวละครเป็นไอริสแล้วนะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครกลับดีกว่า เพราะลองใช้แล้วก็ไม่ค่อยถนัดนะผมว่า ทัศยะนี่แหละอันดับหนึ่งแหละในใจผม ให้ทัศยะเลย เฮ้ยได้แล้วนี่หว่านี้อันนี้
Mission. Wanna join?
เรียบร้อยได้แล้ว อันนี้ไม่ตันใช่ไหม มันน่าจะไม่รออะไรวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม สวมใส่ไปจ้า โอเคมาทุกคนงั้นเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับ ก็เข้ามาถึงในเกมแล้วนะครับผมมา ดูเพื่อนมันพาลงดู ลงสี ก็ทั้งสองที่ก็แบบทั้งคู่เลย นะครับผม ไม่มีที่ไหนปลอดภัยทั้งที่ เดินพาลงเอา มาทำเอลีเดอร์โอ้โห คิดว่ามันจะลองติด1 ใน 10ไหม สภาพอย่างเงี้ย นะครับเนาะจะรอดถึง1 ใน 10ไปเลย เอาเพื่อนมันก็ตายหรอก ฝากมันไว้กันนะ มันแย่งปืนตัวเอง โอ้จะให้มันสู้ยังไงอะนี่มีปืนเพื่อนมันก็เสือกแย่งปืนกูไป เพื่อนมันเหลวนะครับผม ให้อยู่ตัวข้างหลังให้ตายก่อน อ๋อ นึกว่าเป็นอะไรนะ ใครก็ได้ชุบหน่อยดิแม่งเพื่อนแย่ง กู อ่าฮะ ตายแตก หนึ่งสวยเพื่อนสวยนั่นแหละ พี่สวยพี่สวยนะสวยเพื่อนสวย ยังไงเอายังไง มันจะออกมาดูละ มันจะมีใครช่วยผมไหม อุ้ยตายเลย จริงดิ นั่นแหละ ดีดี2 คิว 2 คิวเรียบร้อย ไปใครก็ได้ชุบกูทีไม่ไหวแล้วตอนนี้ อยากเล่นบ้างเห็นแล้วสนุกดี นะครับ ชุบกูด้วยเพื่อน แล้วแต่มันมีตู้ชุบไหมเนี่ย มันได้มีตู้นะ น่าจะไม่มีแหละ คิดว่า ไม่มีว่ะ ตอนนี้ป้าน่าจะกำลังหาตู้ชุบอยู่แต่มันว่า ไม่มีนะครับนะ ไม่มีตู้ชุบ นี่อันนี้2 คิวแล้วว่ะ ไม่มีตู้จริงๆนะ ไหนเจอคนเหรอ เล็งทำไมอ่ะ คนไม่มี ไปเพื่อนตู้อยู่ไหนวะเนี่ย เอากินเดจิก ตู้เพื่อนตู้ หาตู้ชุบหน่อยเพื่อน ยังไงเอา เจอไหมจังหวะนี้ตู้ชุบเอาไม่มี บ้านต่อไป ดูกันเอา จะมีไหม มาปุ๊บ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 มาไอ้นี่ มี สวยเลย อันนี้ชุบได้สองคนเลย และเอามันไม่ชุบไปคนนึงเหรอ อันดามันโน ไม่ชุบอ่ะ มันไม่ชุบอันดามันโน มันโนสองอันดามันโนสองมันไม่ชุบ ไม่เป็นไรชุบกูก็ได้เพื่อน ไม่เป็นภาระเอง มาเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน ไม่ภาระหรอกเฮ้ย เดี๋ยวจะแบกเองวันนี้เพื่อนแบกผมเอง นะครับผมM60 โอ้ สึกยิงไม่ตาย กูละโคตรงง มันยิงอย่างเยอะเลยนะเมื่อกี้
ผู้ที่มีบารมีและจิตใจดีงามเท่านั้น ถึงจะได้ครอบครอง
เพื่อนมึงเล็งแล้วมึงยิงเลย มึงไม่มึงก็กระโดดลงไปซัดก็ได้ กระโดดแล้วมึงบุกอ่ะ มึงก็ยิงเลย เอ้าดาวเลย เหลือมึงตัวเดียวเลยเพื่อน อ่าฮะ ยังไงจังหวะนี้ ชุบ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  โอ้โห เรียบร้อยครับลบ23แต้ม เป็นไงโคตรตึง โอ้แต้มกู จะขึ้น Diamond กูจะได้ขึ้น Diamond 2ไหมเนี่ยให้ Diamond 3ไป ลุยต่อ ไปเดี๋ยวเจอกันในเกมเหมือนเดิม ทุกคนตอนนี้นะครับก็มาถึงในเกมแล้วนะผมดูกันเพื่อนมันจะพากูลงเปล่าคนหล่อ หล่อจริงปะน่ะ โอ้ คนใหญ่ๆกับเพื่อนแต่ละคนจริงๆนู่นพาลง หอนาฬิกา โอ้เร็วมากเลยมึงเนี่ย เอาจะลงไหน ลง ชิบหายแล้ว จะลงหอนาฬิกากูลงตามมึงก็ได้ ลงตามมึงกูก็ลงอ่ะ กูได้ปืนจบ ลงไปก็ได้ ไม่สนละ กูได้ปืนแล้วกูสนละ มันยิงไม่โดนวะ เฮ้ย เดี๋ยว คิวคิวเพื่อน เอาอุ้ยตกใจหมด นึกว่าศัตรูเชื่อ มีคนเหรอวะ แสดงข้างล่างมีคน เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย แม่งเอ้ย เอเคกูยิงแล้วไอ้ที่ไหน โอ้ แล้วมึงตัวเดียวแล้วจะเล่นอะไรมึงก็เล่นนะ ตามใจมึงเลย จะตายจะอยู่ก็เรื่องของมึง ตามใจมึงแล้ว มึงเล่นตามสบายเลยเพื่อนยิงเราทำไมก็เรื่องของมึง หลบเลยมึงยิงต่อแล้ว โอเค ไปอยู่ในวอร์ดิเขาไปอยู่ในโคโน่ดิ แตกตาย ไปชุบก่อนได้ไป นู่นน่ะตู้อยู่นู่นน่ะ เอา โอ้มันทำ เฮ้ย กำลังจะรายงานแล้วกู AFK เนี่ยเดี๋ยวนะ เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง เอ้า กูรู้นั่นเลยยังไงก็เล่นแต่มึงชุบได้ทำไมไม่ชุบ เหียกมาก อ๋อมันจะเก็บตังค์หรือเปล่า ถ้าเรานี่ไม่ชุบกูคงไม่ใช่แล้ว มันเก็บตังค์เฉยๆ เก็บตังค์เฉยๆ ไม่ใช่มันไม่ชุบผมนะนั่นไง ว่าแล้ว แม่งไม่ชุบผม กูกากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทำไมชุบกูเพื่อนกูเสียใจแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นเนี่ย นะครับนะ ชุบทุกคนยกเว้นผมคนเดียว เฮ้ย เป็นอะไรที่เหนื่อยจริงๆ ที่ว่าเก็บตังค์ถ้าเกิดตรงนี้มีตู้ชุบกูด้วยนะ เนี่ย หาของกันแล้วเนี่ย เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ นั่นแหละ ถ้าเกิดมีตู้มันก็ช่วยให้ชุบกูด้วย โอ้ยเงินหมดตูดแล้วเนี่ย ไม่ได้ชุบกูละ มีกระตังจะชุบกูหรอก โอ้ย นี่ ที่ชุบแต่มึงไม่ชุบแค่นั้นแหละ ฮ่า คนอีกแล้ว เรียบร้อยมึงตายกูว่าแล้ว ตายอีกแล้วเพื่อนกู เป็นอะไรที่สุดยอดมากว่าไง ดูไปดูไปดูเอา เฮ้ยไปได้เงาวันหน้า ตอนเนี้ย คือที่กูถามไปได้ไงคือชุบกูด้วย ชุบกูที เพื่อนเหลือมึงสองตัวแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอดทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เก็บเก็บเก็บ ไม่เก็บด้วย กูพูดอะไรมันไม่เคยฟังเนี่ยเพราะมันไม่ได้ยินไงล่ะ เฮ้ยกูปิดไมค์อยู่ อ้าวดูมัน เฮ้ย กระบาล กระบาลอีกแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ เอพีซัดเลยเพื่อนมันมีโซก่อนนะมึงระวัง อ่าฮะ อุ้ยสวย เอาดีเอาดีนี่ตึงว่ะ ตึงหาอะไรตายแล้วเนี่ยเรียบร้อย ตึงสีมองเท่งเรียบร้อยแล้ว ชุบเพื่อนชุบกู ชุบกู ชุบกู ไอ้ แม่งไปชุบคนตายคนแรก โอ้ อะ โอ้โหเพื่อนกูชุบตาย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  แม่ง ไอเนี่ย ไอคนหล่อ มึงน่าจะไปชุบก่อนนะประเด็นแรกเลย <laughs> ทั้งที่เลยมึงตัวเดียวแล้ว
ตอนนี้เสียธงอยู่ในมือ
XM8 ใส่เว้ย สกินใช้ได้แต่มึงนั่งทำไม ลุก มึงลุก ลุก ดี ฮ่ามึงตายแน่ มึงขึ้นไปอย่างนั้น มึงตาย ตายสถานเดียว ถ้ามันไม่ตายนะ ทำไมก็ไม่รู้ เอาคอยดู ศัตรูเยอะขนาดนั้นนะมันจะรอดไหม มันจะทันได้ชุบเพื่อนไหม แล้วมันจะเงยหน้าขึ้นฟ้าทำไมวะถามจริง ดูมันเล่น มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงจะบวกมึงก็บวกมึงไม่บวกมึงก็ไม่ต้องบวก กระบาล ตึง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  อ๋อไอ้นี่นี่หว่าที่ได้เทพตาย นั่นไง กูลบอีกแล้ว โอ้โห วันแห่งการลบแต้มครับผม แต้มกู สุดยอดครับผมเข้าไปแล้วรอบก็ได้ วันนี้ วันแห่งการแต้มลดครับผมไปดีกว่า